ว่าไงไอ้โหด โอ้โหครับเออร์ลิงฮาแลนด์โหดจัดๆครับ โอ้โหนี่ครับเพิ่งนัดที่ 4 ของฤดูกาลนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ซัดแฮตทริกได้อีกแล้วนะครับตอนนี้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไป 4 นัดเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงประตูไป 3 นัด และซัดประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 6 ประตูด้วยกัน และทำอีก1แอสซิสต์ด้วยครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมพรีเมียร์ลีกครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แชมป์เก่าครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการเยือนทีมอย่างฟูลแลมนะครับโดย 3 เกมก่อนหน้านี้ครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เล่นได้สมราคาทีมเต็งแชมป์ครับชนะมา 3 เกมรวด และเกมนี้ครับก็ไม่ทำให้แฟนๆที่เอติฮัดสเตเดียมต้องผิดหวังครับเอาชนะทีมอย่างฟูลแลมไป 5-1 ครับ และในเกมนี้นะครับพระเอกของงานคือคนนี้เลยครับเออร์ลิงฮาแลนด์ไอเด็กนรกครับซัดแฮตทริกได้ในเกมนี้และทำอีก1แอสซิสต์ได้ด้วยครับเป็นผลงานที่โคตรสุดยอดเลยครับในเกมนัดนี้ และหลังจากการซัดแฮตทริกได้ในเกมนี้ของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ออกสตาร์ทไป 4 เกมเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง 4 นัดนะครับยิงประตูไป 3 เกมด้วยกันนะครับไม่ยิงเพียงแค่นัดเดียว แล้วก็ใน 4 นัดที่ว่านี้ครับยิงไปแล้ว 6 ประตูในเวลานี้ครับและทำอีก1แอสซิสต์ผลงานโคตรสุดตีนครับ และการยิงแฮตทริกได้ในเกมนี้ของเออร์ลิงฮาแลนด์ครับทำให้เขาต่อยอดสถิติการยิงแฮตทริกครับตอนนี้ทำไปแล้ว6แฮตทริกด้วยกันครับ และหลังจากการยิง6แฮตทริกได้ของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับทำให้ตอนนี้เขาทำสถิติในการยิงแฮตทริกครับแซงหน้าตำนานของพรีเมียร์ลีกครับอย่างรุดฟานนิสรอยและโรบินฟานเพอร์ซี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับโดยนักเตะอย่างรุดฟานนิสรอยครับและโรบินฟานเพอร์ซี่ครับเล่นอยู่หลายฤดูกาลเลยครับในศึกพรีเมียร์ลีกถึงจะทำได้5แฮตทริกครับแต่อย่างไรก็ตามครับไอเด็กนรกอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ครับใช้เวลาเพียงแค่ฤดูกาลนิดๆเท่านั้นนะครับในการทำ6แฮตทริกครับโอ้โหถือว่าเป็นสถิติที่โคตรสุดยอดครับ หลังจากนี้ครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าฤดูกาลนี้ครับตอนนี้ออกสตาร์ทไปแล้วนะครับฤดูกาลเล่นเพียงแค่4นัดยิงไป6ลูกและก็ทำไปแล้ว1แฮตทริกในฤดูกาลนี้ครับต้องดูครับว่าฤดูกาลนี้จะทำแฮตทริกได้กี่ครั้งครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วสถิติเมื่อฤดูกาลก่อนครับ36ประตูฤดูกาลนี้เขาจะสามารถทำลายสถิติของตัวเองได้หรือเปล่าครับสนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับลองมาทายกันเล่นๆดูครับว่าฤดูกาลนี้เออร์ลิงฮาแลนด์จะทำได้กี่แฮตทริกแล้วก็จะจบฤดูกาลยิงพรีเมียร์ลีกได้กี่ลูกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ